ผมบางแกร่งถึงแก่นจะกี่เคมีก็ไม่กลัวผมขาดร่วง จะกัดดัดยืดย้อมก็ไร้กังวลผมขาดร่วง ด้วย TRESemmé Hair Fall Control ที่มีเทคโนโลยี Bond Repair ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 98%ใหม่ TRESemmé Hair Fall Control
มื้อเช้าที่เร่งรีบ ต้องคนอร์คัพโจ๊ก อร่อยง่าย ได้คุณค่าใน 2 นาที เพิ่มเนื้อหมู 3 เท่า พร้อมข้าวหอมมะลิแท้ และวิตามิน อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคัพ คนอร์คัพโจ๊ก อิ่มอร่อยทุกเวลา
โซฟีเดล ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ 3 มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหนังศีรษะพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี PHP มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A+ ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A+ Gentle Care
แม่ครับกลับมาแล้ว
เพราะมีเคล็ดลับต้องดูแลให้เขามีสุขภาพดี เลือกเดตตอล
Dettol Hygiene Disinfectant ช่วยปกป้องให้ครอบครัวมีสุขอนามัยที่ดีฆ่าเชื้อโรค 99.9%ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย